ปั้น 20 ไป 200 กันอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ หลังจากรอบที่แล้วนะคะ ที่พี่เพชร บอกว่าเหลืออีกวันเดียว ถ้าพี่เพชรทำ TP ได้เนาะ มันก็จะสามารถไปถึง 200 เหรียญได้นะคะ แต่ว่าพี่เพชรไม่ได้มาก็แสดงว่ามันยังไปไม่ถึง เดี๋ยววันนี้พี่เพชรเอาผลมาให้ดูนะคะ Day ที่ 35 นะคะ ตรงกับวันที่ 27 เดือน 4 2568 อันนี้พี่เพชรก็ ชนะ 2 แพ้ 3 นะคะ วันนี้เราก็แพ้ไปนะคะ ไปต่อ Day ที่ 36 วันที่ 28 เดือน 4 2568 อันนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลยเนาะ แพ้ 2 ไม้ติด stop loss ไปนะคะวันนี้ 2 วันแล้ว ไปดู Day ที่ 37 เป็นยังไง Day ที่ 37 สรุปก็คือยังแพ้อยู่นะคะ ก็คือชนะ 2 แพ้ 3 นะคะ เป็นยังไงล่ะ แพ้ 3 วันติดใจเริ่มแป้วแล้วไหมคะ <laughs> ไปต่อ Day ที่ 38 เป็นยังไงวันนี้ โอเค วันนี้เรากลับมาได้นะคะ ชนะ 2 ไม้ติดทำ TP ไปนะคะ แล้วก็ไปเตะต่อ Day ที่ 39 วันที่ 1 เดือน 5 นะคะ อันนี้เราก็กลับมาชนะนะคะ ชนะ 3 แพ้ 2 พี่เพชรก็ค่อยๆตามเก็บเอานะคะ ยังไงพี่เพชรรักษาวินัยต่อเนื่องนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อ Day ที่ 40 อันนี้เป็นคลิปวิดีโอนะคะ วันนี้ล่าสุดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูออเดอร์แรกนะคะ พี่เพชรเห็นแนวต้านเนาะ ยังไม่ทันได้ตีนะคะ แต่พี่เพชรเห็นแท่งแดงก่อนหน้าแล้วอะ ก็อยากกดที่ตรงนั้นนะ เนี่ยแนวต้านตรงนี้นะคะ จริงๆออเดอร์เนี้ยพี่เพชรลืมกดเผื่อเวลานะคะ พี่เพชรจะกดเนี่ยเห็นแดงนะคะ จะกดปุ๊บมันเด้งขึ้นไปเขียวเลยอะ เพชรก็เอ้า แต่เนี่ยแท่งแดงแท่งนี้มันลงมานะ ก็ยังค่อยๆไว้ใจแต่ลืมกดเผื่อเวลานะคะ ออเดอร์เนี้ย ออเดอร์แรกของเราจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาลุ้น อีก2แท่งจะลงมาได้ไหม เนี่ยไม่ได้นะคะ ออเดอร์นี้แพ้ไปนะคะ ถ้ากดเผื่อเวลาเราก็จะไปได้ตรงปลายไส้นุ่นนะคะ ยังไม่ทันได้อธิบายจะไปดูคู่อื่นแล้ว เดี๋ยวไปดูแจ้ง1นาทีนะคะ 1นาทีเนี่ยพี่เพชรตีแนวต้านตรงนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยจริงๆแท่งเนี้ยขึ้นไปแดงข้างบนแล้วก็ต้องปิดจบอีกแท่งหนึ่งแต่พี่เพชรลืมเผื่อเวลาก็เลยแพ้ไปนะคะ ออเดอร์แรกของเรา เดี๋ยวไปดูออเดอร์ที่2กันค่ะ ออเดอร์ที่2 อันนี้พี่เพชรจะเล่นปลายไส้นะคะ เดี๋ยวไปดู5วิ ถึงปลายไส้แล้วนะคะ มีแดงพี่เพชรจะกดลงนะ แดงกดนะคะ รอบนี้พี่เพชรรักษาวินัยได้ค่อนข้างดีนะคะ ไม่หลุดเลยนะคะ รู้สึกภูมิใจในตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะ <laughs> แต่กว่าจะทำได้แล้วก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน แต่พี่เพชรมองเห็นประโยชน์ตรงที่ว่าเราอย่างที่พี่เพชรแพ้ไป3วันติดนะคะ ถ้าเกิดเราโมโหไปเนี่ย เราอาจจะล้างพอร์ตไปแล้วก็เป็นไปได้นะคะ อันนี้พี่เพชรก็หยุดตามวินัยนะคะ แล้วก็ค่อยๆตามเก็บเอานะ เราแพ้ไป3วันติดก็อันนี้พี่เพชรก็ชนะต่อเนื่องมา2วันนะคะ แล้วก็รอดูวันนี้ ถ้าชนะก็3-3นะ <laughs> แพ้ไป3แล้วกลับมาชนะ3ได้ด้วยการ รักษาวินัยเป็นหลัก แท่งนี้ ขอให้ชนะเถอะ พี่เพชรจะได้ไปต่อนะคะ แท่งสุดท้าย โอเค อุ้ย แหม เด้งไปดีนะ ไม่ถึงจุดที่เราเข้านะคะ ไปดู1นาทีนะคะ โอเค อันนี้พี่เพชรตีปลายไส้นะคะ ปลายไส้ด้านบนเล่นแนวปลายไส้ แท่งนี้ขึ้นไปมีแดงพี่เพชรก็กดลงนะคะ โอเค ออเดอร์ที่2ของเราชนะไป ไปดูออเดอร์ที่3กันค่ะ อันนี้พี่เพชรตีแนวรับไว้นะ ตรงเนี้ยเป็น PA ยืนยันนะคะ ถ้าแท่งนี้เขาลงมาถึง แนว พี่เพชรจะเข้าออเดอร์นะคะ รอดูว่าจะมาถึงไหม ไปดู5วินะคะ เหมือนจะมาถึงนะ พยายามรักษารูปแบบของเราไว้นะคะ ถ้ามันตรงรูปแบบเราก็กดเลยนะ โอเค แท่งสุดท้ายเป็นยังไง เป็นเขียวไหม เขียวกดนะคะ เขียวกดค่ะ เป็นเทรดเดอร์มันต้อง ใช้ความ อดทนขั้นสูงนะคะ ในการรักษาวินัย แต่ว่าถ้าเรา รักษาวินัยต่อเนื่องมันก็จะง่ายขึ้นนะคะ นี่พี่เพชรรู้สึกว่า ง่ายขึ้นจริงๆค่ะ อย่าโดดลงมา อุ้ย เอาไงคะ อีก2แท่งสุดท้าย โอเค แท่งสุดท้าย แท่งสุดท้ายอย่าเพิ่งนะ โอเค เราชนะออเดอร์ที่ 3 นะคะ เนี่ยยึดรูปแบบของเราไว้นะคะ แล้วก็รอผลอย่างเดียวเลย นี่พี่เพชรตีแนวรับตรงนี้นะคะ แท่งแดงใหญ่เขาลงมามีเขียว แล้วก็กดขึ้นไปนะคะ ออเดอร์ที่ 3 ของเราก็ชนะ เดี๋ยวไปดูออเดอร์ที่ 4 กันค่ะ ออเดอร์นี้ เดี๋ยวไปดู 5 วินะคะ อย่าลืมบวกเวลาด้วยนะ อันนี้โดจินำทางขึ้นนะคะ บวกเวลานะคะ โอเค โอเค มาถึงปลายไส้แล้วนะ มีเขียวไหม เขียวกดนะคะ ดีดนิดนึงนะ กระโดดขึ้นไปติด โดดลงเฉย แรงซื้อมา โอเค โอเค ยังมีหวังนะคะ แรงซื้อแรงนะ แท่งใหญ่ แนวต้านอยู่ด้านบนนะ พี่เพชรคาดหวังให้แรงซื้อเขาขึ้นไปเล่นกับแนวต้านด้านบนนะคะ โอเค สวยนะคะ ออเดอร์นี้ ว้าว ขึ้นไปสวยนะคะ แต่อย่าลงมาแรงแล้วค่ะ ถึงแนวต้านแล้วอะ อีก 6 แท่งนะคะ หวังว่าเขาจะไม่ลงมาเป็นแท่ง อุ๊ย โดด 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 โอเค สวย แรงซื้อแรงนะคะ พี่เพชรว่าน่าจะรอดแหละ ออเดอร์นี้ขึ้นไปสูงนะคะ เหลืออีก2แท่ง เตรียมกระโดดเย่ได้เลยนะคะ <laughs> โอเค เย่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 ชนะนะคะ ออเดอร์นี้ของเรา เดี๋ยวไปดูแท่ง1นาทีนะคะ อันนี้ก็พี่เพชรตีแนวรับเทนเป็นเทนขาขึ้นนะคะ ตรงนี้ แล้วก็แนวรับโดจินำทางขึ้นตรงนี้นะคะ แท่งเขียวลงมามีแดง พี่เพชรก็กดขึ้นไป สรุปวันนี้เราก็ TP ไปได้นะคะ ชนะ3แพ้1นะคะ โอเค มาลุ้นพรุ่งนี้กันอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าพี่เพชรทำ TP พรุ่งนี้ได้แล้วก็จะสามารถไปถึงเส้นชัยนะคะ ยังไงเป็นกำลังใจพี่เพชรด้วยนะคะ วันนี้พี่เพชรลาไปก่อน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ